นี่ บุษบาคิว
เล่นจนโดน <laughs> ยังไงครับยังไงครับ
บุษบาคิว
คิวในตำนาน
เฮ้ยมันเป็นตำนาน ตามใจแช่
ตามใจเจ
จ้า เอาจนได้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมวนะกันนี่แมว
กันว่าไปเลย ยั่วจนโมโหอะครับ นะบุษบาคิว เล่นง่าย
รู้เลย
ฮะ
รู้
จริงไง
ถ้าเป็นรู้มาฟังนี่เลย เนี่ย
ดูดิ นี่บุษบาคิวครับ นี่ บุษบาคิว